Hola สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ กลับมาเจอกันอีกแล้วนะคะ กับ La Lin นะคะ อย่าลืมกด Subscribe ให้ La Lin ด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้ La Lin ด้วยนะคะ วันนี้นะคะ ทุกคน La Lin ก็จะพาทุกคนนะคะ มาดูรถรางนำเที่ยวที่เมืองชิวาวากันนะคะ ซึ่งในวันนี้นะคะ เป็นวันเสาร์นั่นเองนะคะ ในช่วงเสาร์อาทิตย์อะไรอย่างนี้นะคะ ทางชิวาวานะคะ ก็จะมีรถรางมาบริการนำเที่ยวนะคะ ภายในบริเวณใจยะใจกลางเมืองนะคะ ย่านใจกลางเมืองนั่นเองนะคะ ซึ่งราคาตั๋วนะคะ ที่ La Lin ดูเมื่อกี้นะคะ ที่ซุ้มขายตั๋วนะ อยู่ที่หนึ่งร้อยเปโซนะคะ La Lin จะพาทุกคนมาดูรถรางนำเที่ยวนะคะ น่ารักน่ารักทุกคน แล้วก็บรรยากาศในการเที่ยวของวันนี้กันนะคะ แต่ La Lin คงไม่ได้ขึ้นนะทุกคน ก็จะพามาดูรถแล้วก็ดูบรรยากาศแค่นั้นเองนะคะ เดี๋ยวไปดูกันค่ะ
ที่นี่คือที่ขายตั๋วนะคะ ผู้ใหญ่อยู่ที่หนึ่งร้อยเปโซ แล้วก็เด็กห้าสิบเปโซนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับรถรางที่เราเอามาฝากทุกคนในวันนี้น่ารักใช่ไหมนะคะ อย่าลืมกดติดตาม La Lin ไว้ด้วยนะ เพราะว่า La Lin จะมีคลิปดีๆจากเม็กซิโกมาฝากทุกคนอีกแน่นอนค่ะสำหรับวันนี้ La Lin ขอตัวลาไปก่อนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ